จริงๆดู
ก็คือเป็นปีแรก
ใช่โทรตาม
เออจริงๆดูจากดูจากน้องก็คือแบบว่าแอบร้องไห้ด้วยงองแงหรือว่า
ช็อต feel มีการช็อต feel ด้วย
ร้องไห้ร้องไห้ใช่
เออ เออ
ก็คือเหมือนโมโหว่า ทำไมไม่ชวนอะไรเงี้ยเออค่ะ
เออ
เหมือนเขาเข้าใจว่าเราหนีไปเที่ยวไปอะไรกัน
ก็คือพี่พาเขาจะเป็น feel แบบ เหมือนเขาต้องไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือติดแม่
เออแล้วเราแบบอาศัยจังหวะเผลอไง
เออ
อ่าแล้วพอแบบเหมือนรู้อีกทีอ้าวแม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอบอกว่าออกไปกินข้าวกับพ่อก็แบบ
เออ
ทำไมไม่ชวน
เออคำคำพูดของน้องเขาพูดว่าอะไร
แล้วตอนนั้นคือมัน
ตอนนั้นนะคะ
คะ คุณแม่ไปไหนแม่
แม่กลับมาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
แม่กลับได้แล้วแม่คิดตังค์ได้แล้ว
เออพูดถึงวันนี้เลยค่ะวันนี้อลังการงานสร้างมาก
ค่ะ ค่ะได้ชมไหมคะข้างในเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นงานแถลงข่าวเนาะค่ะการกลับไปคาน
จ้า
ในรอบสี่ปี
อืม
ค่ะ
รอบนี้ก็คืออวดโฉมอีกเตรียมอวดโฉมยังไงบ้างพี่ชม
ค่ะก็ทำการบ้านมาประมาณประมาณหนึ่งค่ะก็ตื่นเต้นเพราะว่าห่างหายไป
อืม หลายปี
ไปนานใช่ค่ะก็แบบ ก็มีทั้งความพร้อมและความไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> กังวลตรงไหนกังวลตรงไหนพี่ชม
ตื่นเต้น ก็ กังวลก็คืออาจจะแบบว่าเหมือนเราไม่ได้ไม่ได้ไปนานอะไรเงี้ยเอ่อไอ้ความคุ้นชินหรือว่าไอ้อะไรที่เราเคยเดาได้บางอย่างก็กลัวว่าจะแบบไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวเรื่องเฉพาะหน้ามากกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ จ้ะ เหมือนเดิมอืมอืม เออ
กังวลไหมคะคุณแม่
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะมีบ้างนิดหน่อย
กังวล
เรามีธีมยาวๆในใจไหมครับแบบว่าการไปปีนี้เราจะมาในแบบรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ผมไม่อยากใบ้เลย
อ๋อ เออ
<laughs> ค่ะ
แสดงว่าแม่ทำการบ้านหนัก แสดงว่าทำการบ้านหนักปีนี้
การบ้านหนัก
ก็เอาเป็นว่า ก็อยากจะให้มันเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราละค่ะทุกๆปีก็พยายามทำให้มันให้มันดีขึ้น
อืม
อย่างอย่างอย่างเรื่องลุคเมื่อกี้แม่บอกว่าจะให้มันเป็นตัวเองมากที่สุดแล้วก็แบบมันมันเก็บประสบการณ์มาด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะแม่
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องรอติดตาม
อ่า
<laughs> อย่างที่อย่างที่ไดบอกก็คือแบบ ก็สวยเล่าอะแต่ก็ไม่รู้สวยแบบถูกใจชาวเน็ตหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
ไวรัลมันต้องเกิดนะคะรอบนี้
<laughs>
คาดหวังกับไวรัลยังไงบ้างคะ
ก็ เออจะบอกว่าไม่ได้คาดหวังก็ยังไงดีอะคือก็อยากให้ทุกคนติดตามแหละก็อย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ในงานค่ะก็อยากรบกวนนอนดึกกันนิดนึงช่วงนั้น
อ่า
โอ้
อะไรเงี้ยค่ะก็ส่งกำลังใจมาค่ะ
ตั้งตั้งเวลาเพื่อรอดูแม่
อย่างอย่าง
ใช่ใช่
อย่างพี่ชมเองกดดันไหมฮะเพราะว่าหลายๆปีก็แบบมันออกมาดีทุกปีเลยอ่ะแล้วมันหายไปสี่ปีแล้วมา
ทำไมปีนี้ถึง
อืม
ปีนี้อีก
ก็ ไม่อยากจะแบบ pressure ตัวเองนะคะเพราะว่าก็ อย่างที่บอกก็คือทำไปตาม step อะไรเงี้ยมันก็มีความกังวลมีความกดดันนิดนึงซึ่งจริงๆมันเป็นความกดดันแบบที่มัน healthy กำลังดีเพราะว่าถ้าเราไม่ worry อะไรเลยเราก็จะแบบ chill เกินอะแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่เตรียมตัว
ความ
ค่ะ
ทุกปี
รู้สึกมันเหมือนแบบเปิดเทอมไหมพี่ชม แบบปิดเทอมไปนาน
<laughs>
ปิดปิด summer ปิด
เออ
summer
ก็ feel feel ประมาณนั้นนะ feel ประมาณนั้นใช่
อืม อืมทุกทุกปีที่พี่ชมไปมันจะมีเรื่องแบบว่าไฟไหม้หรือว่ามีเรื่องฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นนะปีเนี้ยพยายามอุดรอยรั่วยังไงบ้างไหมครับ
อย่าอวยพรสิ
<laughs> เออ
ก็อะไรจะเกิดก็เกิดค่ะ เพราะว่าจริงๆเสน่ห์ทุกๆปีของคาน
เออ อืมอืม
มันจะมีเรื่องเฉพาะหน้าแหละให้เราแบบลุ้นๆเล่นๆ
เออ จะได้มีตำนานเล่าขาน
ใช่ มันต้องเรื่องมันต้องเป็นตำนาน
<laughs> อ่าก็ว่าอย่าไปเมื่อไหร่นะครับพี่ชม
ใช่ เอ่อเราจะเอ่อให้ติดตามวันที่สิบหกค่ะคืนวันที่สิบหกใช่ค่ะ
อ๋อ อืมรอบนี้บอกได้ไหมครับว่าเดินทั้งหมดกี่วันกี่อะไรยังไง
กี่วัน
เอ
หรือต้องรอ่ติดตามอีกทีหนึง
อ อยากให้เราติดตามอยากให้เราติดตามแต่ว่าเริ่มวันที่สิบหก
เออเออ
อย่างในปีนี้จะเอาน้องๆมาด้วยไหมฮะ
ใช่
เออ
คงไม่คงไม่ได้เอาไป เพราะว่า
อืม
ครั้งสุดท้ายที่เอาเขาไปคือยังลิฟลิฟยังไม่มากอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือหนึ่งก็คือต้องต้องหยุดเรียนใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วก็เริ่ม control ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาโตแล้วอ่ะจะเอาเขาไว้ในห้องเฉยๆอะไรเงี้ยก็ก็เบื่ออะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้มีเวลาพาไปอะไรเงี้ยก็เหมือนเราออกไปรบอะเนาะเราก็แบบว่าให้ลูกอยู่บ้านดีกว่า
อืม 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 อย่างพี่เกลอาจจะเป็นครั้งแรกที่อาจจะห่างยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ครั้งที่ครั้งที่
ครั้ง
ครั้
่
เท่าไหร่
งที่เท่าไหร่ครั้งที่ครั้งที่สอง
ก็จริงๆก็ fashion week ก็ประมาณเนี้ยแหละค่ะใช่แต่ว่าเขาก็จะเริ่มรู้เรื่องขึ้นไง
อืม
ช่วงแรกๆเขาก็
ยังไม่เท่าไหร่
แม่ไปเออยังไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มรู้เรื่องขึ้นมันผูกพันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
จริงๆถ้าเกิดมันไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยอะแม่ไม่ไม่อยากจะเอาน้องๆไปแบบอยู่บนนั้น
อยากเอาไป
แบบสาม
จริงๆก็อยากเอาไปแหละค่ะก็อยากให้เขาได้ได้เห็นประสบการณ์อะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าพี่สองคนเขาก็ได้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนอยู่ในท้องพี่ก็ได้ไปอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้เขาเป็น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 ส่วนหนึ่งของการเดินทางของเราแหละแต่ว่ามันแบบข้อจำกัดมันหลายอย่างก็เลยคิดว่าเออปีนี้ยังดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม ให้แม่ฝากติดตามลุคของแม่ละกันเนาะว่าปีนี้รอบนี้จะแบบตื่นเต้นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ ฝากติดตามด้วยกันละกันนะคะคืนวันที่สิบหกนะคะ
อืม ครับ
ฝากลูกสาวทุกคน ช่วยติดตามคุณแม่ด้วย
ดันให้ติดดันให้ติดเทรนด์เนาะแม่เนาะช่วยกันตื่นหน่อย
เออ หยิบ ถีบจักรได้ตามได้
ใช่ คบได้ไม่ว่าคบได้ไม่ว่า
เอ อ จากอาพี่ชมเรื่องแปดปีค่ะภาพหวาน anniversary moment moment
อ๋อ อ๋อจ้า
เล่าให้ฟังบรรยากาศหน่อย
เป็นไงบ้างคะ ฉลองไปขนาดไหนคะ
ไม่ <laughs> ไม่มีอะไรเลยก็ก็ปกติค่ะก็
อืม
จริงๆก็ยังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะเราจะออกไปกินข้าวกันดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
เหมือนบางทีก็ไม่ได้ ช่วงที่ผ่านมาก็ มีลูกอ่อน ติดปั๊มนม ท้องขี้เกียจเหนื่อยคือเลี้ยงลูกก็คือมันมันเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็แต่ก็คิดว่าเอ้ยปีนี้มันแบบอะไรอะไรมันเริ่มแบบว่าลงตัวมากขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเอาซะหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผู้ชายโทรตามอะ
จริงๆดู
ใช่โทรตาม
เออจริงๆดูจากดูจากน้องก็คือแบบว่าแอบร้องไห้ด้วยงองแงหรือว่า
ช็อต feel มีการช็อต feel ด้วย
ร้องไห้ร้องไห้ใช่
เออ เออ
ก็คือเหมือนโมโหว่า ทำไมไม่ชวนอะไรเงี้ยเออค่ะ
<laughs> เออ
เหมือนเขาเข้าใจว่าเราหนีไปเที่ยว ไปอะไรกัน
ก็คือพี่พาเขาจะเป็น feel แบบ เหมือนเขาต้องไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือติดแม่
เออแล้วเราแบบอาศัยจังหวะเผลอไง
เออ
อ่าแล้วพอแบบเหมือนรู้อีกทีอ้าวแม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอบอกว่าออกไปกินข้าวกับพ่อก็แบบทำไมไม่ชวน
เออคำพูดของน้องเขาพูดว่าอะไร
ตอนนั้นนะคะ
คุณแม่ไปไหน
แม่กลับมาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
แม่กลับได้แล้วแม่คิดตังค์ได้แล้ว
คือพี่ชมไม่ได้บอกเขาก่อนว่าจะออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ระยะเวลาที่แบบน้องรู้แม่ว่าแม่หายไปนานไหมคะ
หายไปนานไหมแม่
นางไม่รู้เลยเพราะว่าคือปกติอะชมต้องไปรับเขาที่โรงเรียนทุกวันแต่วันนั้นชมมีธุระนู่นนี่นั่นแล้วก็เหมือนไม่ได้รับนางแล้วนางเรียนเสร็จนางก็ไปเตะบอลทำกิจกรรมเล่นเรียนพิเศษนู่นนี่นั่นแล้วเหมือนพอค่ำมาอ้าวแล้วแม่ไปไหนอะอะไรเงี้ยเหมือนอยู่ๆก็นึกขึ้นได้อะไรเงี้ย
แล้วพอเขาสั่งให้แม่เออเก็บตังค์ได้แล้วแม่กล่อมยังไงคะ
ก็บอกเดี๋ยวแม่กินของหวานก่อนลูก เดี๋ยว
ของหวาน
แล้วพอแล้วพอกลับมาจาก
พอกลับไปแล้วเจอเจอแล้วน้องยังไงบ้างคะ
ไม่หลับหรอก
ต้องซื้ออะไรไปเส้นเขาไหมคะ
ก็ห่อไอ้ของหวานนั่นแหละ ไม่กิน
ของงอนไหมของงอนแม่ไหม
ไม่งอนหรอกค่ะแต่ก็ก็เห็นเห็นแล้วก็ดีใจ
แล้วฝั่งพี่สายล่ะยังไงบ้าง
พี่สายหลับไปก่อน
อ๋อ
อ่ะอย่างอย่างอย่าง
เห็นว่าตอนไหนนะเห็นว่ามีแบบช่อดอกดอกไม้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
คือเซอร์ไพรส์เหรอ moment นั้นตอนออกกำลังกายอะ
ก็นั่นแหละเซอร์ไพรส์สุดละของพ่อ
ทำไมทำไมที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยได้เซอร์ไพรส์แบบว่า
ไม่ปกติเขาก็มีค่ะก็มีมีให้ตามแบบตามเทศกาลตามอะไรเงี้ยแกก็มีมีให้แหละค่ะแต่ว่าจังหวะอาจจะไม่ได้ว่าแบบว่า พิเศษอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบพังๆอ่ะแมนๆอ่ะก็ถึงเวลาก็เออเดินเดินมาให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่จังหวะนั้นพี่ชมก็ดูแบบสีหน้าคือเซอร์ไพรส์จริง
ก็เซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริงเออ
ว้าวตกตื่นรู้สึกยังไงตอนนั้น แม่ดูน้ำตาจะไหลอยู่
มันกลับมาอีก moment นึงอะไรอย่างเงี้ยมัน หายไปนาน
เหมือนแม่แบบสายตาแม่มันแบบเหมือนคอคลอ
เวอร์
จริงๆในความเป็นผู้หญิงอะแม่แบบการได้ช่อดอกไม้อย่างเงี้ยมันมันมันมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
เออสำคัญตรงที่เราเราก็ได้อวดคนอื่นเนาะ ใช่ไหมเราก็มีเรื่องเราก็มีเรื่องให้สื่อมวลชนมาถามเรา ไม่หรอกมันก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแหละชมว่ามันก็เป็นกิมมิกอะว่าเออไม่ไม่ลืมนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะนอกเหนือจากดอกไม้ดินเนอร์แล้วมีมีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมีแค่นี้
ความจึ้งความความแพงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีหรอ
แบบความแวววาวมีไหมคะ
request หรอ
อ่ะ
request เลยไหม
เออไม่มีไม่มี
แต่แม่ดูมีพิรุธนะแม่
ในแต่ละปีคาดหวังไหมครับว่าแบบมันจะต้องมีเซอร์ไพรส์หรือแบบ
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่มีไม่มี
แล้วพี่ชมให้อะไรคุณพ่อ
ก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้
ดอกไม้สักดอกหรือว่ารอยยิ้ม
เซอร์ไพรส์กว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้
แปดปี
มันไม่
ค่ะ
ดูแลกันยังไงบ้างครับในส่วนของ
จริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะ บ้านชมคือแบบมันง่ายมาก เรียบเรียบง่ายมาก คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่า appreciate สิ่งที่ต่างคนต่างทำให้กันอะไรเงี้ย เออเราก็ appreciate ที่เออเขาเป็นเขาแบบนี้ ทำงานหนักเพื่อครอบครัวเขาก็ชื่นชมที่เราเป็นแบบนี้เราทำหน้าที่ทำ part ของเราให้ดี คือชมว่าถ้าแต่ละคนรู้ว่า เอ้ยในความสัมพันธ์เนี้ยเราเรา เรามีหน้าที่อะไร ต่างคนต่างทำส่วนของตัวเองอะไรเงี้ย
แล้ว
โดนแย่งซีน
เออ
เออโดนแย่งซีนแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ต่างทำ part ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอะไรเงี้ย แล้วก็ใจเขาใจเรา
อย่างความเป็นครอบครัวของคนดังที่แบบว่านอกเหนือจากคู่ของเราแล้ว มันต้องมีแบบว่าเป็นแฟนที่เขารอหรือว่าคาดหวังตั้งแต่วันที่แม่แต่งงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันมันมีความกดดันในการประคองชีวิตรักไหมคะแม่
เราไม่ได้เอาแบบว่าเสียงข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมา เราก็อยู่ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มี เป็นแบบแผนหรือว่าอะไรว่า เอ้ย ชีวิตครอบครัวมันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ออกมานะอะไรเงี้ย เราก็อยู่แบบ way ของเรา
กับคำว่าครอบครัวตัวอย่างสำหรับพี่ชมมันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หรือเราไม่ได้คิดถึง
ไม่ได้เออมันจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นเลยก็จริงๆคิดคิดว่าเราแบบเรา simple มากๆอ่ะเราไม่ได้ไม่ได้มีเคล็ดลับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเงี้ยคือแบบ แม้แต่แบบอ่ะอย่างเงี้ยอย่างแบบบางคนเขาบอกว่าแบบอยู่กันนานๆ เราต้องแบบว่าเหมือนมามีเวลาให้ตัวเองกันบ้างนะ ต้องแบบว่าต้องบางบ้านก็จะบอกมีกฎว่าเออเราต้องออกไปเดทกันทุกเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่ารู้สึกเหมือนเป็นแฟนกันตลอดแต่เราเราไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยอะคือเราก็ไปแต่ละวันของเราไป
ธรรมชาติ
ทุกอย่างมันก็เออเป็นธรรมชาติเลย
แต่ใครจะมองเข้ามาว่าเราชื่นชมอะไรก็
ก็ก็โอเคค่ะ ถ้ารักครอบครัวเรารักลูกเราเราก็ดีใจ
จ้ะ
มันจะดูแบบพี่น็อตแบบเป็นผู้ชายผู้ชายที่แบบไม่ค่อยโรแมนติกไม่ค่อยหวานอะไรอย่างเงี้ยพี่ชม
ก็เป็นผู้ชายอะเป็นผู้ชายเออ
เราโอเคใช่ไหมฮะกับการที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยหวาน
คือเราอะชมว่าอาจจะแบบเคมีเดียวกัน เพราะเราก็เหมือนกันใช่ ก็เลยแบบเออไปกันได้อะไรเงี้ยเพราะก็ไม่ไม่ได้เคยคาดหวังแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอเขาทำเราก็กลับว่าเออเซอร์ไพรส์รู้สึกดีใช่
ความหวานกับการเป็นคนดังจริงกับคู่กันไหมแม่
อืมเป็นแบบที่เราสบายใจดีกว่าเออ
ตัวเองเป็นตัวตน
ใช่
แต่ปีนี้มีมีมี moment เยอะนิดนึง ไปเมืองนอกมีอาเซอร์
ชมว่าอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็อาจจะเริ่มลงตัว เออ เพราะว่าแบบมันชมก็แบบไม่ได้ยุ่งเรื่องท้องเรื่องปั๊มนมเรื่องนู่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยพี่ๆก็เริ่มเริ่มโตเริ่มอะไรเงี้ยชมว่ามันอาจจะเห็นภาพความเป็นครอบครัวที่มันแบบว่าเออมันมันชัดเจนขึ้นอะไรเงี้ย